นักโทษผู้มีวินัยในตนเองสูงคนนี้กำลังวางแผนหลบหนีอันกล้าหาญ เขาผูกยาชนิดพิเศษไว้กับเชือกเส้นบางๆ และสอดปลายอีกด้านไว้ระหว่างฟันของเขา จากนั้นเขาก็ใส่ขวดยาขนาดเล็กเข้าไปในปาก และจัดเก็บไว้ในร่างกายอย่างแนบเนียน ต่อมาเขาแยกชิ้นส่วนไฟแช็กนำหินด้านในออกมา แล้วซ่อนไว้ในซอกเล็บมือ หลังจากยืนยันว่ามันยังใช้ได้ เขาก็ผูกเชือกรองเท้าไว้รอบข้อมือ วางนิ้วโป้งไว้ที่ขอบโต๊ะ แล้วปล่อยน้ำหนักตัวลงไปจนมือได้รับบาดเจ็บพอสมควร ใบหน้าของชายคนนั้นแสดงออกถึงความเจ็บปวด หลังจากนั้นเขาถูกผู้คุมใส่กุญแจมือและคาตัวไปโรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยเหลือด้านไขกระดูก เพราะลูกชายของนายอำเภอป่วยหนัก และต้องการไขกระดูกที่เข้ากันได้โดยด่วน ซึ่งของเขาก็ตรงพอดี เมื่อได้ยินข่าวนี้เขารู้ทันทีว่านี่คือโอกาสที่จะหลบหนี เมื่อแพทย์ปลดกุญแจมือและย้ายเขาไปที่เตียงผ่าตัด เขาใช้ลิ้นดึงขวดยาที่ซ่อนไว้ออกมา และทำให้ขวดเปิดได้อย่างแนบเนียน หลังจากแพทย์ฉีดยาสลบเสร็จ เขาก็สามารถหลุดออกจากพันธนาการได้อย่างเงียบเชียบ แพทย์สังเกตว่าร่างกายของเขายังตอบสนองปกติอยู่ ซึ่งทำให้แพทย์แปลกใจ ทันใดนั้นเขาผลักแพทย์ออกแล้วดึงท่อออกซิเจนออกมา ใช้ประกายไฟจากหินในเล็บให้เกิดเปลวไฟ พร้อมใช้เพื่อขู่ให้ทุกคนถอย จากนั้นก็ปล่อยเศษจากในปากแล้วรีบหลบหนีออกจากห้องผ่าตัด เขาหยิบเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าจากโต๊ะ แล้วกระโดดเข้าไปในท่อระบายอากาศก่อนลงสู่กองขยะได้สำเร็จ จากนั้นก็ปีนขึ้นสู่ถนนผ่านท่อระบายน้ำของโรงพยาบาล แล้วขับรถหนีไป ในขณะที่เขากำลังดีใจกับความสำเร็จนายอำเภอก็ขับรถตามมาทัน เขารีบสั่งให้เจ้าหน้าที่ควบคุมสะพานยกสะพานขึ้นทำให้ชายคนนั้นต้องหยุดรถและวิ่งไปที่สะพานนายอำเภอลงจากรถและบอกให้เขากลับเข้าคุก แต่เขายืนยันว่าต่อให้ต้องกระโดดเขาก็จะไม่กลับไป ทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งบินเข้ามา พร้อมเสียงปืนดังขึ้นนายอำเภอรีบเข้ามาปกป้องจนตัวเองได้รับบาดเจ็บ ชายคนนั้นเห็นความมุ่งมั่นของนายอำเภอเพื่อลูกชาย จึงยอมกลับไปช่วยชีวิตเด็ก เมื่อการถ่ายเทไขกระดูกเสร็จสิ้น เด็กก็ปลอดภัย และชายคนนั้นที่อ่อนแรงถูกขังไว้ในห้องผู้ป่วยเพื่อพักฟื้น เมื่อเขาตื่นขึ้น สิ่งแรกที่ถามคือลูกชายในอำเภอปลอดภัยหรือไม่ เมื่อตำรวจบอกว่าทุกอย่างผ่านไปได้ดี เขาก็หยิบวัตถุหนึ่งขึ้นมาและเล็งไปที่ตำรวจ เหมือนการหลบหนีครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น